เรื่องไปสี่
เออว่าหันก็ว่าอย่าไปให้ไปสีแลกทุเรียนครับ
สีแรกทุเรียนบ่ครับ
ประชด
เอ
โอ้ยบ่ผมเอาอีหลีบ่ครับเอาอีหลีบ่นี่
อว่าหันก็ว่าไปสีแลกทุเรียน
ถามถามอีหลีว่าบ่ไปสีเข้าใจบ่ครับ
ใจบ่ใจบ่
นี่ครับเป็นพยานครับนี่
เออใจบ่
ที่เพิ่นว่า เพิ่นอยากกินทุเรียนนะครับเพิ่นนี่ครับเพิ่นเลยว่าให้ให้ผัวนี่ไปสีแลกทุเรียนนะครับ
เออ เออ
บอกว่าอย่ามาหาใครไอ้นุ้ย
พวกผม พวกผมก็เลยเป็นพยานนะครับ
เออ
เป็นพยานนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ
เออใจบ่ใจบ่
ผม บ่ต้องนี่ดอกเว้าแล้ว
เออ
ข้ามสุดอืมกระซาบข้าม
บางหันนี่ห้ามขึ้นคำ
วาย
<laughs> ห้ามขึ้นคำ
ว่าแล้วมันสัญญากับดาวว่าถ้ามันไปสีกับผู้อื่นมันตาย
มันบ่บ่ได้ว่า <laughs> บางหันว่าไปสีแลกทุเรียนนี่ล่ะ
แต่ แม้ตะกี้ตะกี้สัญญาแล้วตั้งแต่หักกันใหม่ๆ
เอาอนุมัติแล้วเดี๋ยวบางหันน่ะ
เออแม่นได้ยินทุกคนเด้
เออ
นี่ โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวนี้เป็นการอนุมัตินะครับ
กล้าบ่ตั้ม กล้าบ่
กล้าพูดแล้วกันจะไม่
กล้าบ่
ถามอีหลีเธอกล้าบ่
ไปอ่ะ
กล้าบ่ตามกล้าเนาะ
เออเออ
เอาเอาเอาถามความจริงใจว่ากล้าบ่เอา
เอา
กล้าล่ะเนาะ
เผื่อเมียเนาะเฮ็ดเผื่อเมียมึงหักเมียบ่
ห้ามยิ้มห้ามหัว แนมตาฉัน
เออ
บ่มึงหักเมียบ่
เออ
เออ
กล้าไปสีผู้อื่นบ่
บ่มึงหักเมียบ่
เออ เออ
แนมตาฉันกล้าไปสีผู้อื่นบ่
เออหักเมียมึงก็ต้องเฮ็ดเผื่อเมียเด้
เออเป็นจังไหน
ไปสี่แลกทุเรียนครับ
สี่แรกทุเรียนนั่นบ่
เออสี่แลกทุเรียนเบาต่ำรับจ้างสี่แลกทุเรียนครับ โลละดอกเออเออเมียอยากกินทุเรียน
โอ้สามผู้บ่เด้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออเบาต่ำสี่แลกทุเรียนครับมื้อนี้
สามผู้สามสามเทีย เออแต่ว่าได้รับอนุมัติจากนี้แล้ว
เอออนุมัติแล้วครับ
นี่เห็นบ่
อ่าอนุมัติแล้วพยานชัดเจนครับ
โอ้ เออ
สีแหลกทุเรียน
โอเค
อ่า
อ่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ห่างไม่หมายผู้ใด อยากแก้อยากมีแห้งอ่ะทักมาด้วยครับ
เออ
โอเคครับ
จะว่าแล้ว